สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับ Farmer Story ครับผมเรื่องราวของการเกษตรครับ วันนี้ผม จะนำข้อมูลความรู้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนเหมือนเดิมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนเหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นคลิปวิดีโอนี้ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ผมทุเรียนหมอนทอง ครับตัวนี้ฮะ เป็นทุเรียนแบบเสริมรากนะครับตัวนี้ก็คือ คำว่าเสริมรากนี่ก็คือปลูกคือพูดง่ายๆปลูกต้นต้นหลักนะครับ ก็คือปลูกต้นหลักขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วก็ จะมีต้นรองอีกต้นหนึ่งครับ พอมันโตขึ้นมาสักนิดนึงเท่ากับประมาณนิ้วชี้ครับ ต้นรองก็เอาโน้มกิ่งเข้ามา แล้วก็ เอามาเขาเรียกว่าเชื่อมกับต้นต้นหลักครับเขาเรียกว่าการเสริมรากครับ เสริมรากขึ้น ข้อดีของการเสริมรากนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆครับ สไตล์ Farmer Story ครับผมเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆครับ ข้อดีของการเสริมรากนะครับก็คือ หนึ่ง รากของของต้นทุเรียนเนี่ยจะมีมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันมีสองต้นรวมเข้ากันเป็นต้นเดียว ช่วยกันหาอาหารสร้างหาอาหารให้กับ ต้นทุเรียนครับ สร้างใบสร้างลำต้นสร้างกิ่งสร้างลูกหาอาหารได้เยอะกว่า ทุเรียนแบบต้นเดียวครับ อีกแบบหนึ่งก็คือจะช่วยให้กันลมได้ดีครับผมเผื่อมีลมแรงๆมาอะไรเงี้ยจะสามารถกันลมได้ดี อันนี้คือข้อดีของการเสริมรากครับของต้นทุเรียนครับผม การคือผมสังเกตดูหลายต้นแล้วนะครับ การเสริมรากของต้นทุเรียนเนี่ยก็คือ ส่วนมากนะครับ เอาตรงๆเลยลูกจะดก แล้วก็ อุดมสมบูรณ์ครับ สวยงามลำต้น หรือว่าต้นใบอะไรอุดมสมบูรณ์ ทนต่อโรคครับ แข็งแรงครับผม ลูกก็ดกด้วยครับ แต่อาจจะมีข้อเสียอยู่ ข้อเดียวครับก็คือเราเสีย ช่วงที่เราจะก่อนจะเสริมเนี่ยเราก็เสียต้นกล้ามาเป็นสองต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาปลูกคู่กัน แล้วก็พอมันโตแล้วก็เอามาโน้มเข้าเป็นต้นต้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ อันนี้คือข้อเสียครับของการเสริมรากแต่ อีกจุดหนึ่งก็คืออาจจะแบบดูแลรักษาเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรเงี้ยให้ปุ๋ยให้อาหารเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้นิดหน่อยครับ อันนั้นก็คืออันนี้เราพูดถึงข้อเสียข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมว่าการเสริมรากเนี่ยจะเป็นดีที่สุดแล้วครับในบรรดา ทำทุเรียนนะครับผมถ้า เกษตรกรท่านใดครับที่หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดครับที่กำลังสนใจครับ ผมแนะนำเลยครับให้การให้เสริมรากกันดีที่สุดครับ ทุเรียน มันจะมีรากเยอะขึ้นแล้วก็ลำต้นก็แข็งแรงขึ้นครับผมช่วยหาอาหาร ไปสร้างกิ่งสร้างใบสร้าง ผลครับผม ให้ทุเรียนอุดมสมบูรณ์นะครับผมเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ลูกกระดกครับ อย่างตัวนี้ครับเขาตัดไปแล้วรอบนึงนะครับตอนที่ผมอันนี้ให้ดู ตัดไปแล้วรอบนึงเนี่ยอันนี้คือเหลือที่ส่วนหนึ่งที่ยังไม่ไม่ไม่ได้ตัดครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มา ถ่ายเป็นทุเรียนแบบเสริมรากให้ดูครับผมว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ